สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OTUA และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม linerangers กันนั่นเอง
อ้อยเสียงเป็นอะไรเนี่ย ก็นะครับหลังจากที่ linerangers ได้เปิดอัปเดตมานะครับผมก็มี ตู้นะเขาเรียกว่าตู้อะไรอะ ธาตุยอดนิยมปะ ตัวยอดนิยม ประมาณนั้นตัวยอดนิยมแต่ละธาตุนะครับผม เซิร์ฟเปิด เท่าไหร่เนี่ยน่าจะตรงเวลานะ4 โมงนะครับผม ก็ผมว่าจะไปจัดบาวแสงสักหน่อยนะคูนี่พนันเนี่ยผมมีแล้วครับผม บาวแสงหรือ อะไรดีอะ หรือเนี้ยไอตัวเนี้ยอยากได้นะครับผมตัวกันบิน คูนี่พนันถ้าได้มาก็โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอามาทำอะไรอีกนะเพราะว่าแม็กแล้วนะครับ ก็อาจจะอยากได้บาวแสงนะครับผมจะเปิดสัก50ตัวก่อนนะ เขาเรียกว่าชิมลางนะครับผมในการ ออเดิร์ฟนะครับผมไปครับใบแรกมา ก็ ผมก็น่าจะยังไม่ได้ลง หรือจะลงคลิปเกียร์คริสต์มาสก่อนหรือว่าลงคลิปนี้ก่อนดีวะ ก็ไม่รู้ครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นคลิปไหนก่อนก็ น่าจะลงคลิปนั้นแหละก่อนนะครับโอ้โห เปิดมาก็7ดาวเลยนะครับผมเราต้องไปเลื่อนตัวที่เราไม่อยากได้ที่สุดนะ นี่ตัวนี้ธาตุไม้ทุกคนอยากได้เหรอเนี่ยมันเป็นตัวยอดนิยมเหรอเนี่ย โอ้โห โอเคครับผม มันก็ต้องมีตัวเกลือกันบ้างนะในตู้ถ้าเป็นตัวดีหมดก็ไม่ดีนะครับ ใบ รอบที่2แล้วนะโอเค กี้คิดมันนี่ผมจะน่าจะลงช้านิดนึงนะเพราะว่า เขาเรียกอะไร โอ้โห ทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย ปามายากล เดือนนี้นี่คือมันอะไรกันทุกคน มันโอ้โหพระเจ้า โอ้โหคลิปนี้จบเร็วนะผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคนนะคือโอ้โหจะมากะจะมาเปิดแบบ50ตัวคิดว่าไม่ได้นะมายากลออกเฉยเลย โอ้แสง พลังแล้วทำไมต้องมือเนี่ย โอ้โห มายากลออกเฉยนะครับ แล้วออกง่ายด้วยไม่ได้ออกง่ายดิเอ้า อะไรนะมึนเลยเนี่ยคือ ออกแล้วเหรออะไรเนี่ยแล้วมันออกตัวที่อยากได้นะประเด็นเนี่ยโอ้โหพอเลยครับเก็บตัวเลยเก็บตัวยาวๆ โอ้โห อย่างเอาอะครับทีมนะโอ้โหก็ ขอบคุณที่รับชมที่ดูคลิปจนจบนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันมาด้วยครับขอบคุณครับ